ช้างน้อยเคนส์
สวัสดี ฉันชื่อเคน วันนี้ช่างเป็นวันที่สวยงามจริงๆ ว่าไหม ฉันกำลังจะไปโรงเรียน เธอรู้ไหมว่าฉันจะไปโรงเรียนด้วยยานพาหนะประเภทใด ขอคิดก่อนนะ เธอช่วยเลือกยานพาหนะที่ถูกต้องให้ฉันได้ไหมเอ่ย เรือเหรอ ฉันไม่ต้องใช้เรือหรอก เฮลิคอปเตอร์เหรอ เย้ ขึ้นเฮลิคอปเตอร์คงสนุกน่าดู แต่ว่าไม่ล่ะ ฉันไม่ต้องใช้เฮลิคอปเตอร์หรอก ฉันไม่ได้ร่ำรวยขนาดนั้น อ๋อ รถโรงเรียนสีเหลืองคันใหญ่ ถูกต้องแล้ว ปีนปีน ล้อรถบัสหมุนไปเรื่อยๆ พาฉันไปโรงเรียนโดยวิ่งผ่านตัวเมือง เย้ วู้ฮู้ ฉันไปโรงเรียนด้วยรถบัส ไง ฉันอยากไปอีกฝั่งของแม่น้ำ ฉันควรใช้ยานพาหนะประเภทใดเพื่อข้ามไปอีกฝั่งดีล่ะ จักรยานเหรอ ไม่มีทางล่ะ เรือเหรอ เย้ ใช่แล้ว เรือ พายเรืออย่างเบามือไปตามแม่น้ำ สวัสดี ฉันจะไปซื้อผลไม้ที่ตลาด ฉันควรใช้ยานพาหนะประเภทไหนเพื่อเดินทางไปตลาดดีเอ่ย รถแทรกเตอร์เหรอ ไม่ล่ะ ช้าไป เรือเหรอ คราวนี้ฉันไม่ต้องข้ามแม่น้ำนะ ไม่ต้องใช้เรือหรอก จักรยาน ติ๊งติ๊งติ๊ง เป็นความคิดที่เยี่ยมมาก เย้ ขี่จักรยานออกไปกันเลย เป็นการออกกำลังกายที่ดีจริงๆ สวัสดี ฉันอยู่ที่ฟาร์ม ฉันควรใช้ยานพาหนะประเภทไหนเพื่อชมรอบๆฟาร์มดีเอ่ย เรือเหรอ ไม่ล่ะ จักรยานเหรอ ฉันว่าไม่ไหวนะ รถแทรกเตอร์ ใช่แล้วล่ะ ที่ฟาร์มต้องใช้รถแทรกเตอร์ Old MacDonald had a farm E I E I O บ๊ายบาย
ให้เพื่อนๆ ดูสิว่าฉันเอาอะไรมา สมุดภาพ นี่รูปรถไฟ แล้วฉันก็คิดออกแล้วว่าจะระบายสีมันยังไง ไปกันเถอะ ระบายสีมันสนุกจังเลย สี่เหลี่ยม สี่เหลี่ยมนั่นเหมาะกับรูปฉันมากเลย เฮ้เปโกฉันขอเจ้าสี่เหลี่ยมนั่นได้ไหมล่ะ ได้เลย เอาไปสิ ขอบคุณมากแป๊กโก มันพอดีเลย perfect มาก ฉันกำลังปริ้นเจ้าสี่เหลี่ยมผืนผ้าที่เครื่องปริ้นของฉันเนี่ย เฮ้ยทิมฉันขอสี่เหลี่ยมผืนผ้านี้ได้ไหมได้เอาไปเลยขอบคุณมากๆเลย ว้าวมันดูดีมากๆเลย วันนี้อากาศดีเหมาะกับการเล่นว่าวฉันกำลังจะตกแต่งมันเสร็จแล้วล่ะด้วยวงกลมต่างๆเฮ้ยลุคฉันขอวงกลมพวกนี้ได้ไหมได้เลยเคนต์เอาไปเลย Thank you ขอบคุณลุค และมาถึงขั้นตอนสุดท้ายแล้วฉันต้องการสามเหลี่ยม นี่ไงล่ะเจ้าสามเหลี่ยมสีเขียวว้าวมันสวยมากๆเลยวันนี้ฉันรู้จักวงกลม สี่เหลี่ยมผืนผ้า สามเหลี่ยม และเจ้าสี่เหลี่ยมจัตุรัส ฉันหวังว่าพวกเธอจะสนุกที่ได้เรียนไปด้วยกันนะบาย สวัสดีฉันเคนต์เจ้าช้างน้อยเคนต์ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องอะไรกันดีนะ เดากันออกไหมเด็กๆฉันมีกระดานดำวิเศษ โอเคมาดูว่าฉันจะสอนอะไร เรามาดูกันเถอะ นั่นคือรูปอะไรเธอรู้ไหม โอ้รูปทรงนี้เรียกว่าอะไร พวกเธอเดากันออกไหมล่ะ เอาน่าลองเดาดูใช่แล้วมันคือสี่เหลี่ยมผืนผ้า ลองระบายสีลงไปนะ ลองระบายดู ขีดลงไปเลย พวกเธอคิดว่าฉันระบายสีอะไร Pink คือสีชมพูเหมือนกับอมยิ้มไงล่ะพวกเธอต้องเคยกินอมยิ้มแน่ๆล่ะ เอาละนะ มาถึงรูปทรงต่อไป เอาแล้ว เธอคิดว่ามันคือรูปทรงอะไร ลองเดากันดูไหม เดาออกหรือเปล่า มันคือวงกลม ฉันจะระบายสีลงไปในวงกลมนี้นะ ขีดลงไปเลย วาดให้เต็มระบายให้เต็มเลยเอาละนะ และเธอคิดว่าสีนี้คือสีอะไร Yellow คือสีเหลืองเหมือนกับพระอาทิตย์ว้าว ลองวาดพระอาทิตย์แล้วระบายสีดูสิ เอาละนะรูปทรงต่อไปที่ฉันกำลังจะวาดคืออะไร พวกเธอรู้จักไหม รูปทรงนี้คืออะไร ไหนลองเดากันมาสิ ได้ไหม มันคือสี่เหลี่ยมจัตุรัส พวกเธอเดาถูกกันหรือเปล่ามาระบายสีกันนะ เอาค่อยๆขีดเขียนลงไป ระบายให้เต็มเลยระบายลงไป กำลังจะเสร็จแล้ว เธอรู้ไหมว่ามันคือสีอะไร กรีนสีเขียวเหมือนกับบล็อกโคลี อะ ฉันนึกอะไรออกแล้วล่ะเราลองเอารูปทรงต่างๆมาทำเป็นรถบัสไหมเอาสี่เหลี่ยมผืนผ้าลงมาวงกลมสี่เหลี่ยมจัตุรัสด้วย แล้วยังไงต่อล่ะโอ้ ว้าวเห็นไหมมันกลายเป็นรถบัสแล้วดูรถบัสฉันสิ พร้อมจะไปกันหรือยัง หวังว่าเธอจะสนุกนะกับการเรียนเรื่องรูปทรงวันนี้บ๊ายบาย เจ้าช้างน้อยเคนส์วันนี้เรามาเรียนเรื่องรถยนต์ชนิดต่างๆเคนส์มาแล้ว หนังสือของรถยนต์ชนิดต่างๆ มาเปิดหนังสือดูกันเลย ว้าว รถไอศครีม ฮะ รถไอศครีมแบบนี้เหรอ รถไอศครีมไอศครีมมาแล้วฮะ ไอศครีม ว้าววู้ฮู้เคนส์กินไอศครีมอร่อย ฮะ ปากกาอี มันกินไม่ได้นี่ ฮ่า มาดูรถขั้นต่อไปนะ รถดับเพลิงว้าว ฮ่าเคนทำอาหาร เฮ้ไฟไหม้ไฟไหม้ไฟไหม้เราต้องขอความช่วยเหลือจากรถดับเพลิงนะ รถดับเพลิงมาแล้ว รถดับเพลิง มาช่วยดับไฟเร็ว มาดับไฟให้แล้ว เอาน้ำไปโดนหน้าเคนส์โอ้ไม่นะ มาดูรถขั้นต่อไปกันนะ รถโรงเรียนเด็กๆขึ้นรถโรงเรียนกันไหม เคนส์ขับรถโรงเรียน เคนส์ขับรถโรงเรียนก็ได้นะ อ้าอะไรอะ โอ้ไม่นะ รถโรงเรียนมาดูหน้าต่อไปนะรถยนต์ ฮ่ารถยนต์เหรอเสียงบีบแตร รถยนต์ อะเพื่อนมารับแล้ว ลาก่อนเด็กๆ วันนี้เรามาเรียนรู้เรื่องรถสีต่างๆ เคนส์มาแล้วทุกๆคนสวัสดี ขับรถไปกันเลย รถลอยไปไกลเลย ลงกลับมาที่ถนนแล้ว สีน้ำเงิน ไปกันต่อเลยไหม พร้อมไหมทุกคน ขับรถไปกันเลย ลอยไปไกลอีกแล้ว กลับลงมาที่ถนน บาย สีแดง ว่าไงทุกคน ไปอีกรอบนะ ลอยไปให้ถึงอีกฝั่งเลย บาย สีเหลือง ว่าไง พร้อมไหม ไปกันเลย ลอยไปเลย หมุนไปหมุน ลงมาที่ถนนแล้ว ไปก่อนนะ สีส้ม พร้อมไหมทุกคน ไปกันเลย ลอยไปเลย ลงที่ถนนแล้ว ไปก่อนนะ สีเขียว เคนส์มาแล้วทุกคน ไปเลย ลอยข้ามไปแล้ว กลับลงมา สีชมพู
วันนี้แดดจ้าสวยงามมากเลย เคนกับมันเดย์กำลังเล่นเกมฟุตบอลอย่างขมักเขม้น ใครจะทำประตูได้เอ่ย มันเดย์ได้บอลแล้ว ท่าทางเขากำลังจะทำประตูได้ เอาเลยมันเดย์ แต่เคนไล่ตามมาติดๆ โอ้ไม่นะ เขาสะดุดหินล้มไป เคนผู้น่าสงสาร เขาดูเจ็บไม่น้อยเลย เพื่อนรถบรรทุกของเขารีบเข้าไปช่วย โอ้โอ แผลใหญ่เหมือนกันนะ ไม่ต้องร้องไห้นะเคน ไม่เป็นไรนะ ดูสิ เจ้ารถบรรทุกมีความคิดดีๆแล้ว นั่นคืออะไรน่ะ แผนสร้างสนามฟุตบอลงั้นเหรอ เป็นความคิดที่ยอดเยี่ยมจริงๆ มาเริ่มทำงานกันเลยทุกคน ก่อนอื่นเราต้องเอาหินทั้งหมดออกก่อน แล้วตั้งเสาประตูฟุตบอล เยี่ยมมาก เย้ จากนั้นก็ตั้งสแตน ยอดเยี่ยมมาก ตกแต่งขั้นสุดท้าย มันเดย์กับเคนต้องการความช่วยเหลือในการทำเส้นกั้นเขตสนาม เจ้ารถบรรทุกทำเป็น โอ้โห เจ๋งไปเลย กระโดดขึ้นมาเลยมันเดย์ เย้ ว้าว พวกเราทำสำเร็จแล้ว ตอนนี้ก็ได้เวลาเล่นแล้วล่ะ เคนเลี้ยงบอลขึ้นไป เขาส่งบอลให้เพื่อน ไปแล้ว จะเข้าประตูไหม โอ้โอพลาดไปหน่อยนะ <laughs> บอลเด้งกลับไป และมันเดย์ได้บอลไป ดูเขาเลี้ยงบอลสิ แล้วเขาก็ยิงประตู โอ้โห ยอดเยี่ยมมากมันเดย์ ช่างเป็นวันที่ยอดเยี่ยมจริงๆ
สวัสดี ฉันชื่อช้างน้อยเคนส์ภารกิจของฉันวันนี้คือการเล่นกับเพื่อน เออ ภารกิจของวันนี้ ไปเล่นกับเพื่อน ฮ่า นึกออกแล้ว เคนเดินไปเอาของเล่นที่หน้าห้อง ฮะ อืม ฮะ ไม่มีใครอยู่เลย เคนออกไปตามหาเพื่อนๆดีกว่า
สวัสดีแคน เฮ้
เฮ้อ
หืม
เฮลิคอปเตอร์ เฮลิคอปเตอร์สีน้ำเงิน ลูกฟุตบอล ลูกฟุตบอลสีส้ม เคนออกไปตามหาเพื่อนคนอื่น อ่ะ นี่ของเล่น หืม เรือ เรือสีเหลือง ลูกฟุตบอล ลูกฟุตบอลสีม่วง เคนออกไปตามหาลีโอ เจอแล้ว ขอบคุณนะ รถยนต์ รถสีชมพู ลูกฟุตบอล ลูกฟุตบอลสีแดง เคนไม่มีของเล่นเหลืออยู่แล้ว เคนกลับไปที่บ้านของเขา ฮะฮะ เพื่อนทุกคนอยู่ในบ้านรอเล่นกับเคน เรือเฮลิคอปเตอร์รถยนต์ ภารกิจวันนี้สำเร็จแล้ว สวัสดีฉันชื่อช้างน้อยเคนสวัสดีเบอร์ดี้วันนี้เราจะไปหาสมบัติกัน ภารกิจของวันนี้ ว้าว เธออยู่ที่นี่ สะพาน ป่า ทะเล ยอดเขา เกาะสมบัติ ใช่แล้ว รีบไปเอารถดีกว่า รถยนต์ รีบขับไปกันเลย เย้ เคนขับรถข้ามสะพาน วี ฮะเคนไปเจอรถบิ๊กฟุตรถบิ๊กฟุต เคนขับรถบิ๊กฟุต เย้ ล้อมันใหญ่มากเลย วี เคนไปเจอเรือแล้ว เรือ รีบกระโดดขึ้นเรือ เคนขับเรือไปเรื่อยๆ วี เคนไปเจอเฮลิคอปเตอร์ เฮลิคอปเตอร์ เคนกระโดดขึ้นเฮลิคอปเตอร์ วี เคนขับเฮลิคอปเตอร์ได้ด้วย ว้าว นั่นฉันเกือบจะถึงแล้ว ไปกันเลย มาถึงแล้ว ในที่สุดก็เจอ เคนเปิดหีบสมบัติเจอเครื่องบิน ว้าว bye bye โอ้เสียงกริ่งร้องดังใครมานะสวัสดีฉันชื่อช้างน้อยเคนส์วันนี้เรามาย้อนเวลาด้วยเครื่อง Time Machine กันว้าวมันคืออะไรเนี่ย มาดูกัน มันคือเครื่องย้อนเวลา อู้ มาลองใช้กันดีกว่า ฉันจะเปิดเครื่องมันยังไงนะ ลองขยับตรงนี้ดู โอ้ มันเกิดอะไรขึ้น โอ้ไม่
ฮะ
โอ้ ฉันอยู่ที่ไหนเนี่ย นั่นถ้ำใช่ไหม ไปดูกันดีกว่า นั่นมันรูปมือนี่ ระบายสีข้างในไปเลย ไปดูรูปอื่นๆข้างในดีกว่า รูปคน กระท่อม ระบายสีคนกัน รูปช้าง กระท่อม มาระบายสีข้างในกันให้เต็ม รูปบัว ฉันชอบระบายสี หืม ฉันหิวมากเลย นี่มันอร่อยจริงๆนะ อืม เฮ้ย เธอจะไปไหนอ่ะ อืม หืม โอ้ไม่ ฉันกลับไปที่เครื่องย้อนเวลานะ ฉันอยากกลับบ้านแล้ว
สวัสดีเคน
<sighs> ที่นี่ร้อนมากเลย และมีพายุทะเลทราย ช้างน้อยเคนส์และเจ้าลิงทิมจะเดินไปไหนกันนะ อะไรนะ่ะ ลองดูแผนที่ที่เตรียมมาสิ ทางนั้น เคนส์ดูทางนู้นสิ ป้ายชี้ไปที่น้ำเหรอ
Water.
น้ำ ใช่ใช่ไปกันเถอะ เดินไปตามป้ายเลย ถึงหรือยังนะ ทางนี้แหละเคนส์ ดูซิว่าเจ้าเคนส์กับเจ้าทิมอ่ะจะเดินไปเจออะไร มีรูปอะไรอยู่นะ อะไรนะ มีรูปอะไรอยู่บนนั้นบ้างนะ เรามาดูกัน นี่คืออะไรเด็กๆ Boats เรือ ถูกต้องแล้ว B O A T แล้วนี่ล่ะ อะไร Train รถไฟ T R A I N รถไฟ ใช่ เก่งมาก แล้วนี่ล่ะ มันคืออะไร Bus รถบัส B U S รถบัส ใช่แล้วเก่งจริงๆ Water น้ำ W A T E R แปลว่าน้ำ ลองกดปุ่มนั้นสิ อ๋อ มันเปิดออกแล้ว
อ๋อ นั่นที่ไหนอะ
ติดตามต่อไปนะว่าเจ้าช้างน้อยเคนต์ อย่าลืม subscribe และดูวิดีโออื่นๆนะ ช้างน้อยเคนต์